ในกล้องวงจรปิดที่มันน่าสนใจ คือมีสองสาวครับเข้ามาหาคิมซอล ถึงที่เห็นก็คือสองสาวคนนี้เข้ามาในระยะประชิดใกล้ตัวกับคิมซอลเลย จะเอาอะไรบางอย่างป้ายที่หน้าเขา ตำรวจเนี่ยก็เลยรีบไปหาตัวสองสาวคนนี้แล้วก็คุมตัวครับมาสอบปากคำอย่างไวเลย คนนึงเนี่ยเป็นสาวเวียดนาม ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็เป็นวัยรุ่นสาวชาวอินโดนีเซียวัย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเอง จากการสอบปากคำทั้งคู่เนี่ยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเกี่ยวกับการเสียชีวิตเลยทั้งคู่ก็บอกกับตำรวจแค่ว่า อ๋อ ที่เรากำลังทำที่เราเข้าไปป้ายหน้าเขาเนี่ยมันเป็นการถ่ายทำรายการตลกอยู่ มีคนจ้างมาบอกว่าให้แกล้งคนเพื่ออัดเทปในรายการตลกล้อเล่นทางโทรทัศน์ ราคาดีด้วยนะ ก็ได้ตั้ง สี่ร้อย ริงกิตต่อครั้งที่ทำต่อวันอย่างเงี้ย ก็คือประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท วิธีการแกล้งครับ มันก็ถูกกำหนดมาว่าให้เขาใช้ baby oil ป้ายไปที่หน้าของเหยื่อ หลังจากนั้นนะครับพอป้ายเสร็จเนี่ยก็รีบหนี แล้วก็ให้ไปล้างมือให้สะอาดโดยเร็วที่สุด ซึ่งทั้งคู่ก็ทำแบบนี้อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ยดูแบบดูย้อนหลังไปทั้งคู่ทำหลายครั้ง